ความพิเศษของพระสมเด็จจิตรลดานั้น เริ่มจากมวลสารครับ ว่ามวลสารที่นำมาจัดสร้างนั้นพิเศษจริงๆครับ ก็จะมีอะไรบ้างครับ มีดอกไม้แห้ง จากพวงมาลัยนะครับ ที่ประชาชนนั้นได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระองค์ท่าน เส้นพระเจ้า หรือว่าเส้นผมเนี่ยฮะเส้นพระเกศาของพระองค์ท่าน สี จากผ้าใบ ที่ได้ทรงเขียนภาพฝีพระหัตถ์ ชัน ชันนะฮะที่ใช้ชันเรือนะฮะและสี ที่ทรงขูดจากเรือใบพระที่นั่ง The States Times Story เรื่องจริงฟังเพลินโดยหยก The States Times สวัสดีครับคุณอยู่กับหยก The States Times ครับและนี่คือ The States Times Story เรื่องจริงฟังเพลินครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของ การปิดทองหลังพระนะครับ แล้วก็ความสามัคคี นะครับจากคำสอนของพ่อหลวง รัชกาลที่เก้านะครับที่ท่านทรงเน้นย้ำการทำความดีการสร้างประโยชน์แก่ผู้อื่นโดยไม่หวังลาภยศ ผ่านพระพุทธรูปแล้วก็พระบูชา ที่พระองค์ท่านนั้นได้ทรงสร้างไว้ ได้ทรงสร้างให้กับประชาชนชาวไทยนะครับ ย้อนกลับไปครับเมื่อสักประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยแปด พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับพระองค์ท่านนั้นได้ทรงมีพระราชดำรินะครับที่จะสร้าง พระพุทธรูปบูชา พร้อมพระพิมพ์นะครับเพื่อบรรจุที่ฐานบัวหงายของพระพุทธรูปครับ เพื่อจะมามอบให้กับจังหวัดนะครับแล้วก็หน่วยงานราชการต่างๆทั่วประเทศครับผมกำลังพูดถึง พระพุทธนวราชบพิตรที่บรรจุพระสมเด็จจิตรลดา พระบูชาที่ทรงสร้าง เพื่อ ความสมัครสมานสามัคคีของคนในชาติเราครับ ในหลวงรัชกาลที่เก้านั้นได้ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะครับให้คุณไพฑูรย์เมืองสมบูรณ์นะครับข้าราชการกองหัตถศิลป์กรมศิลปากรนะครับเข้ามา ปั้นหุ่น นะครับพระพุทธรูปสำคัญแล้วก็เป็นผู้แกะแม่พิมพ์พระพุทธรูปพิมพ์นี้โดยพระองค์นั้นนะครับจะทรงตรวจพระพุทธศิลป์ด้วยพระองค์เองนะครับ จนกระทั่งเป็นที่พอพระราชฤทัยแล้วเนี่ยนะครับจึงได้ดำเนินการเททองนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยเก้า และโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะครับ พระราชทานนามสำคัญนะครับให้กับพระพุทธรูป องค์นี้นะครับว่า พระพุทธนวราชบพิตรครับ โดยบริเวณฐานบัวหงายนะครับขององค์พระเนี่ยจะมีพระสมเด็จจิตรลดาบรรจุอยู่ด้วยนะครับ เมื่อจัดสร้างพระพุทธนวราชบพิตรแล้วเสร็จเนี่ยนะครับ พระองค์ก็ได้ทรงพระราชทานไปยังจังหวัดต่างๆโดยจังหวัดหนองคายนะครับเป็นจังหวัดแรก ที่รับพระมหากรุณาธิคุณนะครับโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระพุทธนวราชบพิตรนะครับในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบ ครับ ในโอกาสนั้นนะครับ ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานั้นทรงมีพระราชดำรัสนะครับแก่ชาวจังหวัดหนองคายนะครับโดยผมขออัญเชิญบางตอนมาดังนี้นะครับ พระพุทธนวราชบพิตรองค์นี้ นอกจากถือว่าจะเป็นนิมิตหมาย แห่งคุณพระรัตนตรัย อันเป็นที่เคารพสูงสุดแล้ว ข้าพเจ้า ยังถือเสมือนเป็นเครื่องหมายแห่งความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของประเทศไทย และความสามัคคีกลมเกลียวกันของประชาชนชาวไทยอีกด้วย ขออานุภาพแห่งพระพุทธนวราชบพิตร จงปกปักรักษาท่านให้พ้นจากทุกภัยทุกๆประการ บันดาลให้เกิดความสุขสวัสดีมีความก้าวหน้ารุ่งเรืองในการประกอบอาชีพ และมีความสมัครสมานกัน ในอันที่จะร่วมกันสร้างเสริมความมั่นคงและความเจริญก้าวหน้าให้แก่บ้านเมืองของเราสืบไป นี่คือ ครั้งแรกนะครับที่พระองค์ท่านนั้นได้ทรงพระราชทาน พระพุทธนวราชบพิตรนั้นให้แก่ชาวจังหวัดหนองคาย และนี่คือพระราชดำรัสที่เกี่ยวข้องกับ พระพุทธรูปพระองค์นั้น นี่คือสิ่งที่แสดงถึง นะครับความเท่าเทียมความเสมอภาคและความสมัครสมานสามัคคีเพราะว่าทุกจังหวัดนั้นจะมีพระพุทธนวราชบพิตรนะครับได้ เป็นที่เคารพที่บูชาร่วมกันทั้งประเทศ นี่คือความสมัครสมานสามัคคีที่พระองค์ท่านนั้นคิดนะครับทรงคิดไว้แล้วก็ส่งต่อให้กับปวงชนชาวไทยครับ อีกหนึ่งสิ่งครับนะฮะ พระเครื่องสำคัญนะฮะที่พระองค์ท่านนั้นได้ทรงสร้างไว้นั่นก็คือ พระสมเด็จจิตรลดา พระพลังแผ่นดิน พระเครื่องนะครับที่ไม่ต้องมีพุทธาภิเษกครับนอกจากพระสมเด็จจิตรลดานะครับที่บรรจุไว้นะครับที่ใต้ฐานดอกบัวนะครับของพระพุทธราชนวราชบพิตรแล้วเนี่ยนะครับพระพุทธนวราชบพิตรครับขออภัย ในหลวงรัชกาลที่เก้านั้นได้ทรงสร้างพระพิมพ์องค์นี้นะครับด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เองอย่างต่อเนื่องมาอีกจำนวนหนึ่ง เพื่ออะไรครับเพื่อให้เป็นขวัญและกำลังใจให้กับข้าราชบริพารข้าราชการทหารตำรวจนะครับที่ได้สร้างความดีความชอบแล้วก็สร้างคุณประโยชน์แก่ชาติบ้านเมืองนะครับอย่างไม่ย่อท้อ ท่ามกลางสถานการณ์ของสงครามเย็นครับคอมมิวนิสต์ใช่ไหมฮะลัทธิมาร์กซ์คอมมิวนิสต์ที่กำลังจะเข้ามารอบข้างเรามีแต่ประเทศที่เป็นคอมมิวนิสต์นะครับมีการแทรกซึมต่างๆตรงนี้มีความหมิ่นเหม่ต่อความมั่นคงของชาติ แต่ทหารตำรวจข้าราชการข้าราชบริพารประชาชนนั้นร่วมมือร่วมใจกัน ทำให้ชาติของเรานั้นยืนยงมั่นคงต่อมาได้นะครับเหตุการณ์พวกนี้นะเกิดขึ้นในประมาณสักช่วงปี สองพันห้าร้อยแปด ถึง สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับซึ่งตรงนี้พระองค์นั้นก็ได้สร้าง พระ พิมพ์องค์นี้เอาไว้ให้กับ บรรดาท่านๆเพื่อเป็นกำลังใจความพิเศษของพระสมเด็จจิตรลดานั้น เริ่มจากมวลสารครับผมไม่ใช่เซียน ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญทางด้านพระ แต่จากบันทึกนั้นน่าสนใจครับว่ามวลสารที่นำมาจัดสร้างนั้นพิเศษจริงๆครับ อันแรกก่อน นะครับเรื่องของรวมๆนะฮะของมวลสารที่พระองค์มาสร้างเป็นมวลสารส่วนพระองค์ในส่วนแรกนี้นะครับมวลสารส่วนพระองค์นั้นก็จะมีอะไรบ้างครับ มีดอกไม้แห้ง จากพวงมาลัยนะครับที่ประชาชนนั้นได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระองค์ท่านในคราวเสด็จพระราชดำเนินเปลี่ยนเครื่องทรง นะฮะ พระแก้วมรกตก็คือจะไปตรงนี้นะฮะ นอกจากนี้ ก็ยังมีน้ำนะครับน้ำมนต์ นะครับน้ำที่เกิดขึ้นจากการเช็ดนะพระแก้วมรกต ก็มาตรงนี้ เส้นพระเจ้า หรือว่าเส้นผมเนี่ยฮะเส้นพระเกศาของพระองค์ท่าน สี จากผ้าใบ ที่ได้ทรงเขียนภาพฝีพระหัตถ์ ชัน ชันนะฮะที่ใช้ชันเรือนะฮะและสี ที่ทรงขูดจากเรือใบพระที่นั่ง ซึ่งพระองค์รวบรวมไว้ เป็นจำนวนมาก นะครับ แล้วก็ มวลสารศักดิ์สิทธิ์จากสถานที่ต่างๆซึ่งก็น่าสนใจครับเพราะอันนี้เนี่ยถือว่าก็สุดยอดเหมือนกันนะครับ มวลสารที่ว่ามีอะไรบ้าง มีดอกไม้แห้งครับ ดอกไม้แห้งจากไหนเดี๋ยวบอกนะครับ ผงธูป เทียนบูชา นะครับจากไหนบ้าง จากพระพุทธรูปสำคัญต่างๆนะครับในประเทศไทยแห่งนี้ของเรานั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่นพระแก้วมรกต พระพุทธชินสี พระพุทธชินราช แล้วก็จากพระอารามหลวงที่สำคัญสำคัญในประเทศแห่งนี้ นี่คือสิ่งที่พระองค์ท่านรวบรวมมานะครับ แล้วก็น้ำ นะครับตะกี้ผมบอกเรามีน้ำมนต์จากการที่ได้ทำความสะอาดได้เก็บนะฮะมาจากการที่จะเปลี่ยนเครื่องทรงพระแก้วมรกตอย่างเงี้ยก็ได้เก็บมาน้ำมนต์น้ำพวกนี้นะครับเก็บเป็นน้ำมนต์หมดนะฮะ แล้วก็มีน้ำจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับซึ่ง นำมาใช้เป็นน้ำสงฆ์มูรธาภิเษก ในพระพิธีบรมราชาภิเษกครับคุณจำได้ไหมครับว่าจะมีน้ำหนึ่งร้อยแปดแห่งที่นำมา แล้วมารวมกันไว้ที่วัดสุทัศน์เพื่อ ทำเป็นน้ำสงมุรธาภิเษกในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก อันนี้สำคัญซึ่งเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็นำมาตรงนี้เพื่อเป็นตัวเชื่อมตัวผสมนะครับ แล้วก็มีดิน ดินจากสังเวชนียสถานทั้งสี่แห่งในประเทศอินเดียนะครับอันนี้คือมวลสารสำคัญ แล้วพระเครื่องนะฮะพระพิมพ์นะฮะ องค์นี้ นะครับพระองค์นั้นทรงสร้างขึ้นด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เอง โดยทรงใช้เวลานะครับหลังจากที่พระองค์นั้นทรงพระอักษร แล้วก็ทรงงานอันเป็นพระราชภารกิจหลักนะครับ หลังจากนั้น พระองค์ก็จะทรงมากดพิมพ์ นะครับขององค์พระสมเด็จจิตรลดาเนี่ย ทุกๆองค์ด้วยพระองค์เอง จนดึกดื่นเลย พระองค์ทรงใช้สมาธิในการ กดพระพิมพ์องค์นี้ อย่างมากนะครับ เขาบอกว่าบางครั้งเนี่ย ก็กดจนถึงรุ่งสาง นะครับ แล้วก็ สร้างนะครับกด ทำพิมพ์เนี่ย จนถึง สองพันห้าร้อย องค์ และที่สำคัญครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องพระเก๊ครับเพราะว่าทุกองค์ จะมีเอกสารส่วนพระองค์ หรือว่าที่เรียกว่าใบกำกับพระ นะครับ ซึ่งแสดงชื่อนามสกุลวันที่รับพระราชทานและหมายเลขกำกับทุกองค์นี่คือสิ่งที่สำคัญนะผมก็ฟังแล้วผมก็โอ้โห สองพันห้าร้อย องค์ไม่ใช่น้อยๆนะครับพระพิมพ์องค์นี้ มีนัยยะสำคัญครับ นะฮะนัยยะสำคัญของ พระสมเด็จจิตรลดา นะครับ ที่ที่พระองค์นั้นได้พิมพ์พระราชทานเนี่ยนะเรียกกันว่าเป็นพระพลังแผ่นดิน นะครับและที่สำคัญนะครับ เมื่อในหลวงรัชกาลที่เก้านั้นทรงมีพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระสมเด็จจิตรลดาแก่ผู้ใดก็ตามนะครับ พระองค์จะทรงมีพระราชดำรัสแก่ผู้รับพระราชทานดังนี้ครับ ให้ปิดทองที่หลังองค์พระปฏิมา แล้วเอาไว้บูชาตลอดไป ให้ทำความดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆ อีกครั้งนะครับ ให้ปิดทองที่หลังองค์พระปฏิมา แล้วเอาไว้บูชาตลอดไป ให้ทำความดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆ นะฮะแล้วก็ยังมีครับ ขณะปิดทอง ให้ตั้งจิตเป็นสมาธิ อธิษฐาน ขอให้ความดีงามที่มีอยู่ในตัว จงดำรงอยู่ต่อไป และขอให้ ยังความเป็นสิริมงคล จงบังเกิดแก่ตัวยิ่งขึ้น อีกทั้งให้ประสบแต่ความสุขความเจริญในทางที่ดีงาม นะครับ โอ้โหผมฟังแล้วก็ ขนลุกเลยนะครับ ขนลุกเลยนะครับ ซึ่งหลายคนก็ถามว่าทำไมต้องปิดทองที่หลังองค์พระปฏิมา พระองค์ท่านนั้นได้ทรงพระราชทานพระบรมราชาธิบายนะครับเรื่องของการปิดทองหลังพระไว้แบบนี้ครับ ที่ให้ปิดทองหลังพระ ก็เพื่อจะได้เตือนตัวเองว่าการทำความดีไม่จำเป็นต้องอวดใครหรือประกาศให้ใครรู้ให้ทำหน้าที่เพื่อหน้าที่และถือว่าความสำเร็จในการทำหน้าที่เป็นบำเหน็จรางวัลที่สมบูรณ์แล้วนี่คือสิ่งที่พระองค์ท่านนั้นได้ฝากไว้หลายคนบอกว่า หายากเหลือเกินพระสมเด็จจิตรลดา ผมจะบอกว่า พระองค์ท่านนั้นเปรียบเหมือนพระโพธิสัตว์ครับ พระองค์ท่านท่านพระองค์ท่านนั้นมี เมตตากรุณาเป็นอย่างยิ่ง ที่พระองค์ท่านนั้นทรงมีเมตตากับประชาชนชาวไทยอย่างต่อเนื่อง ที่พระองค์ท่านนั้นทรงครองราชย์มาตลอด สิ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญ พระโพธิสัตว์ก็เช่นเดียวกันครับ พระโพธิสัตว์นั้น มีเมตตา ที่แผ่ความเมตตานั้นไปสู่สรรพสัตว์สัตว์โลกทั้งหลาย เหมือนกับที่ในหลวงรเก้านั้นท่านรักประชาชนของท่านเหมือนที่ในในหลวงรสิบท่านรักประชาชนของท่านเช่นเดียวกันนะครับ พระสมเด็จจิตรลดานั้นท่านอาจจะมีรูปบูชาไว้ก็ได้นะครับ มีพระพุทธนวราชบพิตรจำลองให้ได้บูชาไว้นะครับ แต่สิ่งสิ่งหนึ่งที่เป็นคำสอนที่น่าสนใจก็คือรู้จักการปิดทองหลังพระ ทำดีไม่ต้องเอาหน้า บ้างก็ได้ นะครับแล้วก็หมั่นทำความดีเพื่อคนอื่นแล้วก็ตัวเองด้วยนะครับ ความสุขมันเกิดขึ้นจากตรงนี้ครับแล้วก็เป็นความสุขที่ ทุกๆครั้งที่ได้ระลึกถึง ในหลวงรัชกาลที่เก้านั้น นะครับเราก็จะยิ้มแล้วก็ทำความดีและสร้างประโยชน์ให้กับคนอื่นต่อไปโดยที่ไม่ต้องหวังอะไร ในการที่จะได้รับการตอบแทนหรือไม่ก็ตามครับนี่คือสิ่งที่ ผมนำมาเล่าใน อี พี นี้เพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่า มีพระ ที่พระองค์ท่านนั้นได้สร้างไว้อยู่สองรูปแบบ พระพุทธนวราชบพิตรแล้วก็พระสมเด็จจิตรลดาซึ่งสร้างขึ้น เพื่อความสมัครสมานสามัคคีของคนในชาติครับเอาละครับวันนี้ The States Times Story เรื่องจริงฟังเพลินกับผมนะครับหยก The States Times นะครับมีเรื่องสั้นๆที่ฟังแล้วก็อมยิ้มแบบนี้มาเล่าให้ฟังกันครับนึกถึงพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าเดินหน้าต่อร่วมกันสานต่อกับในหลวงรัชกาลที่สิบเพื่อให้ประเทศไทยของเราก้าวหน้าต่อไปครับวันนี้ขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีครับ The States Times Story เรื่องจริงฟังเพลินโดยหยก The States Times